ขี้หึง
น้องๆจำไว้โกบอยทุกคนนะครับผู้ชายเรานะใครที่คิดจะมีแฟนหนึ่งเลยมึงต้องหาความมั่นใจให้เขารู้ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเขาไม่มีงานหรือคือมันต้องแสดงความมั่นใจให้เขาเห็นอ่ะ
ค่ะ
มึงพาเขาไปได้มึงเลี้ยงเขาได้ มึงทำทุกวันนี้ทำให้เขาเห็นแล้วว่าเห็นความมั่นคงในชีวิตผู้หญิงใครก็อยากเลิกถูกปะ
ใช่ค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการเลี้ยงชีพฮะวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปิดโลกของงานคอสเพย์ยอมรับนะเด็กสมัยนี้นะเขาทำเรื่องคอสเพย์เนี่ยเป็นอาชีพเป็นเรื่องเป็นราวแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ Mr.FOX Live House นะครับเราไปดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้เขามีการเตรียมงานกันแบบไหนแล้วก็วันนี้น้องๆนางแบบ มาถ่ายรูปต้องบอกเลยว่าเซ็กซี่กันแน่นอนตามผมมาฮะตามมาฮะ นี่ เขากำลังถ่ายกันอยู่เลยฮะ กำลังถ่ายแบบกันอยู่เลย ระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่าว่ารอจังหวะว่าเขาว่างนะแล้วเราก็ไปดูว่าเขาทำอะไรกันอาชีพว่าเป็นอะไรแล้วใครเป็นใครมาจากไหน ตื่นเต้นว่ะ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่กับน้องดรีมตะมุตะมิใช้คำว่าตะมุตะมิได้ป่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
สวัสดีครับน้องดรีมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอกราบแนบอกนะ
ได้
จิตใจเธอทำให้ฉันหวั่นไหวมากเมื่อกี้เห็นแอบทำงานอยู่ถ่ายแป๊บวันนี้มีงานอะไรกัน
ค่ะ เป็น Cosplay Plus อะค่ะ เตรียมถ่ายโปรโมท Cosplay Plus อะค่ะ
โปรโมทเขามีงานอะไรกันวันนี้
เป็นงานฮาโลวีน Cosplay Plus ธีมฮาโลวีน
ธีมฮาโลวีน
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเควันนี้นะครับน้องมาถ่ายแบบก่อน
ค่ะ
ถามหน่อยไอ้ตัวที่หนูใส่เนี่ยเขาเรียกอะไรอะโทษที
อ๋ออันนี้เป็นเขาค่ะแต่ว่าตัวละครเป็นโอวาริจากเกมอาซูเรนค่ะ
โอวาลิ
ใช่ค่ะโอวาริ
มันคือตัวอะไรหนู
เป็นเรือค่ะแล้วเขาดีไซน์มาเป็นแบบผู้หญิงสวยๆอย่างเงี้ย
ฮะ
ใช่
อ๋อเป็นในเกมใช่ไหมเป็นตัวละครในเกมแปลว่าชอบเล่นเกมนี้
ใช่ค่ะเป็นเกมใช่ค่ะ อืมจริงๆชอบดีไซน์มากกว่าเกมหนูไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ค่ะ
เป็นคนไม่เล่นเกมแต่ทำไมไปเจอไอ้ตัวละครนี้ได้ไง
มันเคยมีกระแสอยู่ช่วงหนึ่งอะค่ะหนูก็เข้าแบบโหลดเกมเข้ามาดูอย่างเงี้ยมาลองเล่นดูอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เกมสนุกไหมถามตรงๆ
ใช่ สำหรับหนูหนูไม่ได้ชอบแนวนี้ค่ะแต่ว่าหนูชอบแค่ character design ชุดมากกว่า
ชุดมันเป็นยังไง
ชุดมันเซ็กซี่
ยังไงเซ็กซี่ยังไง
<laughs> มันเซ็กซี่แบบว่ามันบึ้มบึ้มอย่างเงี้ยค่ะ
เบิ่มเบิ่ม
ใช่บึ้ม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 
ทำไมไปหลงไหลทำไมอยากไป เสริมอึมเสริมอะไร
ก็เวลาใส่ชุดมันก็แบบเต็มๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บวกกับ นักวาดเขาว่าดีไซน์ตัวละครก็แบบนมใหญ่ทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบโอเคตัดสินใจทำนมเพราะว่าเราก็ชอบผู้หญิงนมใหญ่
อยากรู้ว่าก่อนหน้านั้นเราเป็นคนใหญ่นมใหญ่อยู่แล้วไหม
เป็นคนพอมีเนื้อนมนิดนึงไม่ใหญ่มากแบบพอดีพอดีค่ะ
ดีมโกบอยถามนิดนึงที่
ค่ะ
วันที่เข้ามาอยู่ที่นี่อะไรที่ทำให้ตัวเราแบบอยากมาเรียนรู้กับอาชีพคอสเพลย์
จริงๆมันเริ่มแค่ขาย fansign เองนะคะ
ขายเลยนะ
fansign เป็นแบบว่าเขียนชื่อว่าโกบอยอย่างเงี้ยแล้วถือป้ายชื่อถ่ายรูปอย่างเงี้ยขายอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มจากจุดนี้
เริ่มจากจุดนี้เลยค่ะแบบง่ายๆมันเรื่อง
แล้วอะไรของมึงเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยยกเนี่ย
<laughs> มันเรื่อง
แต่ไงต่อ
ค่ะก็เริ่มจากจุดนี้ก็แบบขายครั้งแรกค่ะได้4,000สำหรับดูถือเยอะมาก
เดี๋ยวนะ
วันหนึ่ง4,000เงี้ย
แค่คุณเขียนชื่อผมเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โกบอยแค่เนี้ยถ่ายรูป
ใช่ถ่ายรูปแล้วก็ส่งงานให้เขาอย่างเงี้ย
ไอ้ดีมชีวิตนี้มึงหาเงินง่ายงี้วะ
แรกๆมันอย่างนั้นยังไม่มีใครทำแต่หลังๆก็คือขายไม่ออกละเพราะว่าคนมันก็ทำเยอะ <laughs> คนมันทำเยอะมาก
จริงป่ะ
ใช่ค่ะแรกๆเท่านั้นแหละ
เริ่มถามอายุเท่าไหร่แล้วปัจจุบัน
25ค่ะ
25เริ่มทำไอ้แปะไอ้แจ็บชื่อนะตอนอายุเท่าไหร่
fansign ตอน
แฟนสาย
10น่าจะสัก19 20
ตูรู้ไหมทุกคนเชื่อไหมโกบอยภูมิใจกับเด็กยุคใหม่รุ่นใหม่นี่นะการหาเงินเนี่ยทุกคนนะ โดยเฉพาะคนที่อายุมากกว่าโกบอย50ขึ้นไปต้องเข้าใจเด็กพวกนี้อย่างนะอย่าไปประมาทกับพวกนี้นะเขามีวิธีการหาเงินน่ะซึ่งคุณอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระแต่เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปเขาหาเงินได้นะเว้ย
ใช่
พอเริ่มจากจุดนี้เอ้ยเอาเขาบอกโทษนะโทษนะ
ค่ะ
เอารูปเนี่ยเอามาแปะนมแปะอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปมีไหม
รูปนี้
มีเขียนเอ้ยไม่ใช่เขียนชื่อ
ก็มีค่ะมีค่ะเขียนตามหน้าอกก็จะราคาต่างกันกระดาษก็จะถูกกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อถามคำเดียวเพื่อ
ตอนนั้นหนูก็ไม่เข้าใจ
มันบิ้วอารมณ์
เออหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วขายดีด้วยช่วงนั้น
เคย ช่วงนั้นหาเงินได้เดือนเท่าไหร่
ใช่ ก็หนูไม่ได้นับแต่ถ้าเปิดรอบหนึ่งหนูเปิดรอบๆไงก็รอบหนึ่งก็4-5,000บางทีก็ทะลุหมื่นเงี้ย
รอบหนึ่งกี่วันกี่เดือน
ก็เดือนหนึ่งประมาณ3 ครั้งค่ะ 3 ครั้ง
เดือน 3 ครั้งเดือน 4-5 พันไอ้รอบหนึ่ง
เอ้ย
4-5 พัน
ใช่ประมาณนั้น
เดือนหาได้ประมาณ10,000 กว่าบาท
ใช่ตอนนั้นก็ถือว่าเยอะนะตอนเยอะแล้ว
โอ้เอาเรื่องเนาะ
ใช่ตอนนั้นเยอะแล้วตอนนี้ไม่พอ
ตอนนี้ไม่พอ
<laughs> ไม่พอ
อ่ะพอย้อนมาปุ๊บเริ่มเข้าวงการมาแต่งตัวคอสเพลย์แบบเนี้ย
ค่ะ
วันนี้ที่มาถ่ายถามหน่อยเถอะทุกวันนี้ งานแบบหนูนี่มันเป็นอาชีพไหมถือว่าเป็นอาชีพไหมลูก
หนูว่าถือว่าเป็นอาชีพนะ
อาชีพอะไร
อื
ถ้าจะใช้
ม
คำนิยามของอาชีพหนูมันคืออาชีพ
มันน่าจะนางแบบคอสเพลย์ปะคะเออน้องแบบเขา
นางแบบคอสเพลย์นะครับอาชีพหนูเวลาไปต่างประเทศมันต้องทำอะไรบ้างเล่าก็บอกฟังหน่อย
เวลาไปออกบูธใช่ไหมคะก็จะมีขายแบบว่าพวก merchandise แบบว่าพัดรูปหนูอย่างเงี้ยเมาส์หน้าอกอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าที่มันเป็นของหนูเป็นรูปอย่างเงี้ยแต่ก็มี service บ้างค่ะแบบว่า
สวิตอะไรลูก
ก็มีนั่งตักถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะซบหน้าอกอย่างเงี้ยค่ะ เออแอล นั่งตักถ่ายรูปซบหน้าอก
นั่งตักคือแบบโกบอยนั่งอย่างนี้
ค่ะแล้วหนูก็นั่ง
ถ้ามานั่งตักโกบอย
ใช่
เท่าไหร่กี่ตังค์
ก็ถ้าเป็นแบบโพลารอยด์เชกีอย่างเงี้ยก็ประมาณ น่าจะ1,000มั้งคะพันถ้าที่เป็นเงินไทยก็ประมาณ1,000นะคะ
แค่ถ่ายรูปกับคุณเนี่ยนะ
ใช่
นั่งตักคุณเนี่ยนะไอ้
ใช่ค่ะ
เขานะคุณนั่งตักเขาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ให้เขาซบหน้าอกก็ประมาณ1,000
ให้ซบหน้าอกประมาณ1,000
ใช่ค่ะถ่ายรูปนะแบบเชกิ
อ๋อแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยแล้วเวลานั้นคุณหนูแต่งตัวแบบนี้ไหมลูก
ใช่ค่ะนะคะ แต่งแบบนี้ค่ะแต่ว่าต้องเลือกชุดที่แบบใช้ชีวิตง่ายกว่านี้หน่อย
แต่งแบบนี้ อ๋อชีวิตง่ายหน่อย
ใช่อันนี้แบบเดี๋ยวของก็จะหลุดเสื้อก็จะหลุด ใช่เน้นไม่ใส่ไปเลยมากกว่า
โกบอยภูมิใจกับตัวหนูจังเลยว่ะอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวโกบอยไปดูหนูทำงานต่อเดี๋ยวอาจจะมีช่วงบางช่วงขอไปถามสัมภาษณ์แทรกเล็กๆน้อยๆนะ
ได้ค่ะ
อ่ะวันนี้ขอทำงานก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาสรุปอีกที
ได้ค่ะ
แล้ววันนี้มีเพื่อนๆอยู่หลายคนเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคขอบคุณน้องเดมครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่กับน้องออมฮะน้องออมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องออมนี่ชื่อในวงการคือ
ชื่อออมเล็ตค่ะ
แล้ววันนี้น้องมาทำอะไรครับเห็นมีมาถ่ายรูปถ่ายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
จริงๆวันนี้คือออมต้องการมาโปรโมทงานที่จะจัดขึ้นเร็วๆนี้
งานอะไรงานนี้คือไปถ่ายโปสเตอร์ใช่ไหมถ่ายแบบถ่ายโปสเตอร์
ใช่แต่ว่ามันจะมีในตัวงานด้วย ตัวงานก็คือ Cosplay Plus ค่ะ ชื่องานนี้
มันคืองานอะไร
จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นงาน meeting ละกัน
อืม
คือแต่ละคนนะคะก็จะมีความชอบไม่เหมือนกันเนาะอย่างเช่นบางคนอาจจะชอบดารานักแสดงนักร้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางคนเขาก็ชอบคอสเพลย์ซึ่งงานเนี้ยค่ะจัดมาเพื่อสำหรับคนที่เขาชอบคอสเพลย์เลย
อืม อืม งานนี้จัดมากี่ปีแล้วนี่
ก็งานนี้จัดเป็นครั้งที่ 4 ได้แล้วค่ะ
หนูร่วมปีแรกหรือปีที่เท่าไหร่
อันนี้เป็นปีที่ 2 ที่ออมเข้าร่วมค่ะ
ปีที่หนูเข้าครั้งแรกเล่าบรรยากาศหน่อยมันไหมสนุกไหม
ตอนแรกอะเราแบบตั้งใจไปแบบไปเปิดตัวอะไรอย่างนี้เลยใช
เอ็นกันเคุณเปิดตัว
่ แต่ผลตอบรับก็คือดีนะคะ เอาจริงๆออมมาทำตรงนี้ได้อะต้องบอกก่อนว่าเราทำด้วยความชอบ
อืม
เราไม่ได้ทำเพื่อแบบเฮ้ยเราหวังอะไรหวังผลกำไรหรือว่าอะไรเงี้ยไม่เลย
อืม
เราแค่รู้สึกว่าเราทำเพราะเราชอบบูธปกติก็คือจะไม่เซ็กซี่เนาะ
อืม
ก็จะแบบว่าส่วนใหญ่ก็จะขายเชกิอะไรเงี้ยแหละเขาเรียกว่าเชกิไอ้ถ่ายการถ่ายรูปโพลารอยด์เขาเรียกว่าเชกิ
อืม อืม อืม
ตรงเนี้ยคือเวลาที่คนเขาแบบมาตามเราอ่ะเขาก็จะแบบเอยอยากถ่ายรูปกับเราตรงเนี้ยรายได้จะมาจากตรงนี้ซะส่วนใหญ่
ครับ อืม
ค่ะ ส่วนถ้าเป็นแบบบูธไพเขาเรียกว่าอะไรงาน Cosplay Plus ที่จะจัดขึ้นเนี้ย
อืม
ก็คือทางงานเนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนมีกฎให้ว่าแบบเอ้ยอาจจะ เขาเรียกว่า service อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต้องบอกก่อนว่าแต่ละคนไม่เท่ากัน
service ยังไง
อย่างของออมมากสุด อาจจะแค่แบบว่าใกล้ชิดกันนั่งตักแค่นี้ไม่ได้อะไรมาก
อืม
feel เหมือนแบบว่าเราเล่นกับเพื่อนนั่งกันแค่เนี้ยนั่งเข่านั่งอะไรแค่นี้
จับมือกันได้
อืม
จับมือได้
จับมือได้
จับมือกันได้นั่งตักได้ไอ้นี่คือในงานมันต้องเสียค่าตั๋วหรือถ้าบอยอยากเข้าไปในงานมันต้องทำไง
ได้ ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้คือทางงานเปิดให้จองผ่านออนไลน์อยู่นะคะ
อืม
ก็มีรายละเอียดอยู่หน้าเพจเลย เดี๋ยวแปะเป็นเพจของทางงานให้นะคะ Cosplay Plus
นะ เป็น
ขายของ
ไอ้นี่ขายของ
ไม่จะบอกว่าในงานมันไม่ได้มีแค่ออมไง มันก็แบบมีคนอื่นๆอีก
มีใครมั่งดังๆเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้โห ก็นี่ไงออมเล็ต <laughs>
โอ้ยคุณออมเอาคนอื่นบ้างเอาคนอื่นบ้างคุณออมมีแฟนแล้วนะ
ไม่ใช่ อ๋อมีแฟนกัน นี่เราก็แบบเป็นเพื่อนกันได้ ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาแบบว่าอยากแบบ enjoy กับเราจริงๆเป็นคนชอบแบบชอบคุยกับคนอื่น
มีกี่ชีวิตมีพวกดาราพวกแบบหนูเลยคอสเพลย์แบบหนูมีกี่คน
เอาจริงประมาณ20คนได้
ในงานนี้นะ
20บวกละกัน20คน
งานจัดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงวะ
ก็เข้าได้ตั้งแต่เที่ยงค่ะจนถึงกี่โมงนะคะประมาณเที่ยงคืน
เที่ยงวันยันเที่ยงคืน่
ใช แต่จริงคนน่ะอยู่ไม่ถึงหรอกเขาแบบว่ากะให้มัน
ไปไปมามา อ๋อมาเจอ
ใครเข้าใครออกอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปใครสะดวกเวลาไหนก็เข้ามา
อ๋อแปลว่างานเนี่ยก็คือรับได้ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
มีเข้ามาเข้าออกไปอยู่ตลอดเวลางานจัดที่ไหนครับ
ที่ Mr.FOX Live House ค่ะ
อยู่ที่
ทาวน์อินทาวน์แถวทาวน์อินทาวน์
ใครสนใจนะครับก็ทักมาสอบถามได้ที่ด้านล่างนี้นะครับ
ได้เลย คือแบบบางคนอาจจะแบบอุ๊ยงานมันมีแต่แบบนี้หรอไม่คืออยากจะบอกว่าภายในงานของเราอ่ะจะมีแบบรับเชิญเขาเรียกว่าอะไรแขกรับเชิญเป็นพวกดีเจเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบโชว์ต่างๆคืออยากจะลองเปิดใจให้ลองมางานนี้สักครั้งหนึ่งดูเพราะว่าตัวออมอ่ะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้วคือแสดงว่าการก่อนจะมีครั้งที่2อ่ะครั้งแรกมันต้องดี
อืม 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 อืม
เราถึงจะมาครั้งที่2
นี่เชิญชวนนะเชิญชวนนะเพราะว่าเขาเอาจริงๆเลยก็คือเขาเป็น1ใน20นะครับถือว่าเป็น20สาวคอสเพลย์ที่
เชิญชวน ขายของขายของ
เป็นหนึ่งในแม่เหล็กในการดึงดูดนะครับทุกวันนี้
ค่ะ
FC เข้ามาเรา support จิตใจเขายังไงบ้าง
หนูเชื่อว่าคนที่แบบเขาเข้ามาคุยอ่ะเขาไม่ได้แบบว่าจู่ๆแบบพิมพ์หรือว่าทักมาแล้วแบบอันนี้เลยเขาต้องคิดก่อนว่าแบบเอ้ยเขาจะตอบไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งเราตอบ
รักในอาชีพนี้มากน้อยขนาดไหน
เอาจริงก็รักนะถ้าไม่รักก็ทำไม่ได้
มองอนาคตจะทำไปกี่เดือนกี่ปีครับ
ตอนนี้ยังไม่มีแผนเลิกเลย
50อายุเท่าโกบอยนี่คือยังจัดจะแต่งเหรอ
ใช่หนูจะใส่ผมนี้แหละ
อ๋อจริงเปล่า
<laughs> จริง
มันยังมีตัวละครแบบนั้นด้วยเหรอไอ้โกบอยพูดเท่าเต่าพูดเท่าเต่าโกบอยได้
พูดเท่าเต่าถ้าเปลี่ยนชุดก็คือใช่เลย
ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะยังไงแล้วก็ฝากเชิญชวนนะครับงานในวันที่
27 ตุลาคมนี้ค่ะ
ครับเราจัดงานที่ Mr.FOX นะฮะแถวทาวน์อินทาวน์
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
ใครที่สนใจก็สอบถามข้อมูลกันได้นะครับมาเจอน้องออมได้ตัวเป็นๆเลยมาเป็น
ค่ะ
supporter น้องออมนะครับอ่ะติดตามน้องออมได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ
ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไม่ใช่แปะ Facebook แปะเพจไว้ให้ Instagram ด้วยโอเคค่ะเพราะถ้าบอกไปมันยาวไงเดี๋ยวแบบสงสารคนตัดต่อเราก็แปะเลย
อย่าไปสงสารในคนพวกนี้ ให้มันทำเถอะ
<laughs> ให้ว่านำบ้างใช่ไหม
แค่เขามีความสุขในการชื่นชมคุณในการถ่ายหลังไมค์เขาก็
จริงเหรอ
happy แล้วยิ้มกระลืมกระเหลี่ยงเหงื่อแตกเหงื่อแตนอยู่เนี่ย
ก็แตก
ทุกคนครับยังไงฝากไปติดตามไป supporter น้องออมได้นะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
อยู่อีกหนึ่งท่านฮะฝ่าจะดึงตัวเข้ามาได้เมื่อกี้ถ่ายแบบอยู่สวัสดีครับน่ารักมากน้องมินิชู
ใช่ค่ะ
ความหมายของมินิชูคืออะไร
มินิชูก็ เอาง่ายๆเลยคือมินิก็คือเล็กๆเหมือนอย่างหนูตัวเล็กๆไม่สูงมากอะไรอย่างนี้ชูมันมาจากคำว่าCHU
เออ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 
ที่แบบเป็นจุ๊บจุ๊บจูจูอะไรประมาณนี้
ก็แปลว่าไอ้ตัวเล็กๆจุ๊บๆน่ารักน่ารัก
จุ๊บจุ๊บน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ธีมแบบนี้มันคือธีมญี่ปุ่นป่ะอารมณ์แบบเป็นญี่ปุ่นใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
อายุเท่าไหร่แล้วปัจจุบัน
ปีนี้24แล้วค่ะ
เข้าวงการนี้ได้ยังไง
เริ่มเลยก็คือเป็นคนที่ชอบดูอนิเมะชอบJapanese culture
อืม
แล้วเราก็เหมือนก็ตามมันเหมือนมันเป็นโซ่ต่อกันดูอนิเมะสักพักก็จะไปเห็นเฮ้ยมันมีการคอสเพลย์มันมีการแต่งตัวตามตัวละครที่เราชอบได้ด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็เริ่มแต่งเริ่มตามมา
อืม
อย่างนี้ค่ะ
เปิดโลกเนาะ
<laughs> แล้วก็เลยลองดูก็เลยแบบเอ้ยวันเดี๋ยวมีแผนนะ
เออ
วันนี้จะคอสตัวนี้ใครสนใจอยากได้ fansign ไหมหรืออยากได้เป็นเชกิเป็นรูปปริ้นแบบอันน้อยๆไหม
ไอคนที่มาขอซื้อมีแบบขอเซ็กซี่ไหมหรือว่าขอตามตัวละครเลยหรือขอแบบไหน
ไม่ได้ตายตัวเลยค่ะบางคนก็จะแบบ
อืม
เหมือนบางคนเขาจะแบบเหมือนเขาตัวเราชอบตัวละครตัวนี้แล้วเขาชอบผลงานเราที่เคยคอสมาเขาจะแบบเอ้ยคอสตัวนี้ให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขาก็เหมือนจะสปอนค่าชุดให้อะไรอย่างนี้ให้ด้วยค่ะเหมือน
อืม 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 อ๋ออ่ะสมมติโคบอยชอบดราก้อนบอลน้องมีนะหนูแต่งดราก้อนบอลให้โคบอยหน่อย
ได้
ก็ได้
ได้ค่ะ
อ๋อเราไม่ได้เจาะจงว่าเราชอบตัวไหนที่เป็นพิเศษก็คือเหมือนกั่บอ่ะหนูคือสินค้าตัวหนึ่งที่สามารถซื้อของซื้อผลิตภัณฑ์อะไรมาใส่ในตัวหนูแล้วก็ถ่ายรูปไปคุณต้องการแบบนั้นเล่าให้คุณบอยฟังหน่อยคอสเพย์บ้านเขากับบ้านเรามันต่างกันยังไง
ใช ถ้าในภาพรวมของเราไม่ได้ต่างมากแต่ด้วยความที่ งานที่นู่นเขาใหญ่คนเยอะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยความอลังการมันเลยมากกว่า
อืม
อะไรอย่างงี้แต่เหมือนงานของเราอะงานที่ใหญ่ๆจริงๆอะจะไม่ใช่งานเซ็กซี่แบบที่ Cosplay Plus เขาจัด
ครับ
แต่จะเป็นงานแบบงานในปกติที่เด็กๆเขาไปกันได้
อืม
อันนั้นคือจะเป็นงานใหญ่แต่ว่า ของบ้านเขาต่อให้เป็นงานเซ็กซี่อย่างเงี้ย
อืม
ก็เขาก็จัดใหญ่
ต่อให้เซ็กซี่ก็ใหญ่
ใช่เซ็กซี่ก็จัดใหญ่
หนูมองว่าบ้านเราจะให้มันเกิดใหญ่ขึ้น มันต้องมีอะไรมา support หนึ่งสองสามมันต้องแบบ
อืม
สะสมคนยังไงบ้างมันถึงจะแบบมีโอกาสที่จะไปได้อีกคือให้ใหญ่เทียบเท่าเขาอะ
หนูมองว่ามันเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไรเอ่ยสังคมแล้วก็ ทรัพยากร
อืม
อย่างสังคมบ้านเราอ่ะไม่ได้เปิดกว้างเหมือนที่นู่นอะไรอย่างนี้ถ้าเราจะเหมือนจะไปจัดงานใหญ่ๆซึ่งฮอลล์ใหญ่ๆอะไรทุกที่อะเขาก็อยู่ในห้าง
อืม ความใหญ่ๆความไหนเปิดกว้างความหมายของหนูคืออะไรไม่เข้าใจ
คือ
ก็เด็กบ้านเรามันก็เล่นเกมนะไม่ใช่ว่าไม่เล่น
หมายถึงว่าถ้างานเหมือนถ้างานโอเคงานคอสเพลย์ทั่วไป
อืม
ที่เด็กๆไปได้เขาจัดใหญ่อยู่แล้วจัดได้จัดในห้างได้คนไปเยอะแต่เหมือนถ้าเป็นงานเซ็กซี่อย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม อืม
ครูนึกภาพจัดในฮอลล์ในห้างเลยนะ
อืม
แล้วมันก็ต้องมีบ้างแหละที่ใส่แบบเซ็กซี่เดินออกมาจากฮอลัใช่
อ๋อแบบล บๆใช่ไหมอืมพ่อแม่ก็ไม่โอเค
พ่อแม่พ่อลูกพ่อแม่ปกครองจูงเด็กไปก็ตกใจอย่างนี้
อ๋ออ๋อ
ซึ่งเราจะจัดให้ฮอลล์ให้ใหญ่สเกลนั้นที่มันอยู่ข้างนอกที่ไม่ได้อยู่ในตัวห้างที่มันเป็นส่วนตัวมันไม่มี
อ๋อ นั้นน้องกำลังจะบอกว่าด้วยวัฒนธรรมของพื้นฐานคนไทยวัฒนธรรมยังไม่เปิดกว้างเรื่องของการแต่งตัวที่มันเซ็กซี่เพราะฉะนั้นเด็กๆที่จะเข้าไปในงานก็ถูกจำกัด
ใช่ ใช่ ถูกจำกัดอยู่แล้วด้วยใช่
เพราะฉะนั้นงานในวันนี้มันก็เลยถูกจำกัดว่าถ้าเป็นงานเซ็กซี่ควรจะต้องจัดในรูปแบบที่มันมิดชิดและเป็นเหมือนกับเป็น meeting
ใช่ใช่
เป็นแบบเป็นงานปิดอารมณ์ประมาณนั้นมันเลยไม่สามารถทำให้มันใหญ่ได้
ใช่
อารมณ์ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
อย่างงานที่จะจัดในวันนี้ก็คือเป็นงานเหมือนงานปิดงานที่จะจัดล่าสุดเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
มันเป็นงานอะไรลูก
งานที่ในไทยอะค่ะ
งานเนี้ยและในไทยเนี่ยที่ทางนี้เขาจัด
ในไทยก็คือ Cosplay Plus ค่ะเขาจะจัด แต่ในรูปแบบของ Cosplay Plus หนูว่าเป็นงานที่แบบเฉพาะตัวมากค่ะ
อืม
มันไม่ใช่แค่เป็นการมาเปิดบูธขายของ
ครับ
แต่เพราะว่าเขามีคอนเสิร์ตมีดีเจมาเปิดเพลง
อืม อืม
มีโชว์ต่างๆอะไรอย่างนี้
ครับครับ
หนูมองว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างไปจากงานคอสเพลย์ที่จัดแบบที่ฝั่งต่างชาติฝั่งไต้หวันอะไรอย่างนี้ค่อนข้างจะเฉพาะตัวและเป็นเอกลักษณ์ใช่
ครับ เฉพาะตัว เพราะฉะนั้นงานที่นี่ก็จะเป็นงานเหมือนกับประมาณว่าจัด เป็นงานปิด
เป็นงานปิดใช่ใช่ใช่
คือปิดเฉพาะ คือเด็ก
ต้องซื้อตั๋วเข้าต้องอายุถึง
ต้องซื้อตั๋วเข้า อายุต้องถึงใช่ไหมฝากผลงานหน่อยวันนี้ถ้าเกิดใครจะมาติดตามน้องมีนาติดตามได้ช่องทางไหนอะไรยังไงบ้าง
ใช่ ช่องทางการติดตามนะคะหนูมี3ช่องทางก็คือ1 Facebook ค่ะ
อืม
Facebook ตอนนี้จะใช้หลักๆจะเป็น Face Account ส่วนตัวนะคะชื่อ
เออ
ณัฐยาบุรณวานิชเป็นชื่อจริงของหนูเลย
อ่ะยังไงก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปคุยกับทั้ง3คนดีกว่าเนาะ จะมาฝากผลงานกันว่างานในครั้งนี้ที่เขาจัดยิ่งใหญ่มากน้อยขนาดไหนไปฟังกันครับ
ได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับผมแล้วนะถือว่าเป็นการเปิดโลกงานคอสเพลย์มากๆนะครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่า ถ้าเป็นยุคบอยเนี่ยไม่ค่อยจะได้สัมผัสงานแบบนี้เท่าไหร่ทึ่งกับเด็กวัยรุ่นยุคสมัยนี้นะเขาเอาสิ่งที่ชอบมาแปลงให้กลายเป็นหาเงินหารายได้จากตรงนี้ซึ่งมันสร้างรายได้นะครับนั่นคืออาชีพหนึ่งที่ผมทึ่งนะต้องต่อมินิโจ งานนี้มันชื่องานอะไรลูก
งาน Cosplay Plus ค่ะ
งานคอสเพลย์พาร์ท
ใช่ค่ะ
งานจะเริ่มเมื่อไหร่อย่างไรครับ
งานจะเริ่มวันที่ 27 ตุลาคมค่ะก็
อืม
ในภายในงานเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่ามีของมากมายเลยไม่ได้มีแค่คอสเพลย์อย่างเดียวนะ
อือ
รายละเอียดงานเดี๋ยวออมจะบอกเป็นบัตรค่าบัตรคร่าวๆละกัน
ว่ามา
ก็คือจะมีทั้งหมด 3 รอบเอ้ยมี 2 รอบนะคะ รอบแรกก็จะเป็นช่วงเที่ยงครึ่งถึง 17:30 น.
อืม
ก็คือรอบแรกเนี่ยพอสมมติครบรอบแรกแล้วเขาก็จะมีแบบว่ากาดอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนเชิญไปที่หน้างานใหม่เพราะว่าเพื่อที่จะเปิดให้รอบกลางคืนเข้ามา
อืม อืม
รอบกลางคืนจะเริ่มต้นที่ 18:00 น.ถึงเที่ยงคืนเลย
อืม
ส่วนบัตร all day เนี่ยก็จะอยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็ราคาต่างกันด้วยนะ
รอบแรก เดี๋ยวรอบแรกบัตรเท่าไหร่
อ่ะ บัตร500 บาทจะได้เป็นคูปอง100
รอบแรกนะ
บาท2ใบ
คูปองไปทำอะไรลูก
คูปองก็สามารถซื้อของภายในงานได้ค่ะ
อย่างเช่น
อ่ะสมมติว่าหนูเปิดบูธขายรูปเนี่ย
อืม
A4 200เขาสามารถใช้บัตรคูปองเนี้ยซื้อรูปกับหนูได้
อืม อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็หนูก็จะเอาไปแลกเป็นเงินอีกทีหนึ่ง
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
รอบเย็นมีตั้งแต่กี่โมงตั้งแต่6 โมงจนถึง
เที่ยงคืนเลย
เที่ยงคืนราคาอยู่ที่
500 บาทเท่ากันค่ะ
อ๋อ 500 บาทเท่ากัน
ใช่แล้วก็ได้คูปอง100 บาท2ใบเท่ากันเลย
แต่บัตรนี้น่าสนใจกว่าเยอะเลยบัตรทั้งวันเนี่ยสิ
ใช่ค่ะราคาจะอยู่ที่800 บาทจะได้คูปอง100
อืม
บาท3ใบ
ปาได้คูปอง100 บาท3 ใบก็เอาไปซื้อได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซื้อของภายในงาน
เรื่องอาหารการกินต้องถามก่อนอาหารการกินในนั้นเขามีดูแลไหม
มีค่ะมีตลอดทั้งงานเลยค่ะ
ครับ มีทั้งงาน
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วอาหารการกินจะเป็นพวกอะไรยังไง
แบบง่ายๆแบบพวกเฟรนช์ฟรายไก่ทอดอาจจะมีแบบว่าข้าวไข่เจียวอย่างเงี้ยค่ะ
snack อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ออกเป็นขบเคี้ยวเป็นง่ายๆนะครับเพราะว่าไม่ได้แบบว่ามาเลี้ยงฉลองอะไรกันเยอะแยะขนาดนั้นมาดูน้องๆถามเรื่องความปลอดภัยดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ อ๋อความปลอดภัยแบบปลอดภัยมากๆค่ะเพราะว่ายิ่งเซ็กซี่มันก็ต้องแบบยิ่งปลอดภัยเนาะก็จะมีการ์ดคอยเดินดูแลตลอดทั้งงานค่ะ
อ่า
ถ้าใครกังวลเรื่อง
ใช่ไม่ต้องกังวลเลย
กลัวโดนคุกคามอะไรอย่างเงี้ยด้วย
แบบเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้มีการ์ดผู้หญิงด้วยนะไม่ใช่ว่ามีแต่
ใช่
อืม
ผู้ชายอะไรอย่างนี้
มิโนจูโกบอยถามหน่อยงานเนี้ย ตั้งใจมากน้อยขนาดไหน จากที่เราไปไต้หวันมาเราไปหลายๆที่มา งานเนี้ยมีความเราแบบเรามีความมั่นใจขนาดไหนว่า FC จะเข้ามา support เราเข้ามาหาเราเข้ามาแบบ มาให้กำลังใจเราอย่างนี้ดีกว่า
ก็มั่นใจเต็มร้อยเลยค่ะเพราะว่าก่อนที่หนูจะไปไต้หวันได้ไปต่างประเทศได้ก็มีแฟนคลับอยู่ที่ไทยมาก่อนเนี่ยแหละค่ะไม่ใช่ว่าเอ้ยคอสแล้วก็ไปได้เลยอะไรอย่างนี้เราก็
อ๋อ อ่าฮะ
แน่นอนว่าเราก็ต้องอยู่ในนี้ก่อนอยู่ในไทยก่อนแล้วก็มีอยู่แล้ว
อืม อืมงานนี้จะมีคนแบบพวกหนูเป็นพวกคอสเพลย์กี่คนกี่ชีวิต
โห
โอ้ก็เยอะพอสมควรค่ะก็อย่างประมาณ20คนขึ้นไปได้อันนี้เฉพาะภายในบูธนะคะไม่รวมกับคนที่แบบว่า
ใช่ที่เปิดบูธ
walk in เข้ามาหาเราในงานอะไรเงี้ย
Walk in เนี่ยเขาสามารถแต่งคอสเพลย์เข้ามาที่
แต่ง
แต่ง
ด้วยงานได้ไหม
ได้
ได้ค่ะเต็มที่เลยค่ะ
จริงป่ะ
จริง
โกบอยแต่งผู้เฒ่าเต่าเข้าไปได้เลย
ได้เลยสะดวกแบบไหน
ได้เลยค่ะ
โอ้
มาแบบนั้นได้เลยค่ะ
มันคือโลกใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันคืออีกหนึ่งโลกเลยเนาะ ชอบไหมเวลาคนที่แบบแต่งคอสเพลย์แล้วมาคุยกับเรารู้สึกไง
ชอบค่ะเพราะว่าไม่ใช่แค่เราที่แต่งแล้วเรารู้สึกว่าการที่เขาแต่งมาด้วยแต่งเข้างานมาเจอเราเนี่ยก็คือเหมือนเขามา enjoy ด้วยกันไอ้เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้สนุกอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้
อืม อื มอืมอืมอ่ะต้องบอกว่าทั้งสามท่านเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง key หลักเป็นหนึ่งแม่เหล็กที่อยากให้ทุกคนเข้ามาเนาะบอกถึงความมั่นใจในงานในครั้งนี้หน่อยอ่ะเรามีความมั่นใจกับงานครั้งนี้มากน้อยขนาดไหนครับ
ก็สำหรับใครใครที่แบบอยากจะลองมางานนี้สักครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากเอาเป็นว่าแบบเชิญชวนละกัน
เออ อืม
คือตัวออมอะไม่สามารถบอกได้หรอกว่างานเนี้ยจะสนุกแค่ไหนแต่เอาเป็นว่าอย่างที่ออมบอกไปก่อนหน้านี้คือ ถ้าออมมาครั้งที่สองแสดงว่าครั้งแรกมันต้องสนุก
ว้าวต้องออมโกบอยหน่อยถามหน่อยว่าตั้งแต่ช่วงกลางวันยันถึงช่วงเย็น รูปแบบงานจะเหมือนกันไหมหรือว่าแต่ละแบบตั้งแต่บัตรกลางวันกับบัตรตอนเย็น งานจะคนละธีมจะแตกต่างกันหรือว่าใครมากลางวันก็แล้วแต่งานตอนเย็นก็เหมือนกันมาตอนเย็นงานกลางวันก็เหมือนกัน
ต้องบอกก่อนว่าในตัวงาน Cosplay Plus ของเราในรอบเนี้ยค่ะ มาในธีมของฮาโลวีน
อืม
ซึ่งจัดในวันที่ 21 ตุลาเนาะ
ครับ
ขอย้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่ากลัวคนลืมอะไรเงี้ย
เออ
ก็ถามว่าเหมือนกันไหมก็เอาจริงก็เหมือนกันค่ะ
อืม
แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าโชว์บน stage เนี้ยค่ะแต่ละเวลาจะไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
สมมติว่ารอบเนี้ยอาจจะเป็น
มินิจู
มินิชูรอบสองอาจจะเป็นดีมอะไรอย่างเงี้ยรอบสามจะเป็น
ใช่
อ่า
หนู อันนี้สมมุติเฉยๆนะคะ แต่ว่ายังขอไม่บอกก่อนว่าใครจะมา เอาเป็นว่าแบบ <laughs> ติดตามหน้าเพจละกัน Cosplay Plus นะคะ
มินิชูโคบอยถามนี่ตอนนี้เตรียมโชว์อะไรบ้างของหนูอะ
โอ้ยไม่บอกสิ
เนี่ยเธอมาเอาโพมันอย่างเงี้ยทำไมอะ
ไม่ใช่ เอาของดีก็ต้องบอกทีหลังไง แต่
อ่ะทุกคนครับงานนี้นะต้องบอกว่าพวกเราเชิญชวนให้มาเที่ยวงานกัน
อืม
ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เป็นสาวกคอสเพลย์นะคุณสามารถมาเปิดโลกจริงๆแล้วผู้จัดงานก็อย่างที่3คนบอกว่าอยากจะได้
อืม
supporter รุ่นใหม่ๆคนใหม่ๆนะครับไม่จำเป็นที่คนที่แบบโอ้ชอบคอสเพลย์หรือมีจิตใจที่เหมือนกันอยู่แล้ว
อืม
ลองเปิดโลกกับคนพวกนี้บ้างลองเปิดโลกกับสามท่านนี้บ้างนะ <laughs> อยากได้รู้ว่าพวกหนูเป็นคนที่มีจิตใจขยันและทำงานแล้วก็อยากให้เห็นในมุมหนึ่งของหนูด้วย นะฮะอ่ะวันนี้เราทั้ง4คนลาไปก่อนยังไงแล้วนะครับฝากติดตามงานนี้ด้วยงานเริ่มรอบบ่ายเริ่มตั้งแต่
อ่ะ เที่ยงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งค่ะ
ถึง ค่าบัตรเท่าไหร่ครับ
ค่าบัตร500 บาทค่ะ
รอบเย็นแล้วครับ
รอบเย็นเริ่มตั้งแต่6 โมงถึงเที่ยงคืนค่ะ
แล้วถ้าเกิดโกบอยอยากมา2รอบเลยล่ะ
ก็เป็นบัตร all day ค่ะจะเข้าได้ตั้งแต่เที่ยงครึ่งถึงเที่ยงอยู่ได้จนถึงเที่ยงคืนเลย
ไปยาวๆไป
ยาวๆเลย
ค่าบัตรออเดียราคาที่
800 บาทค่ะ
โอ้โหมันเลยนะ
หรือว่าแบบสมมติว่าแบบเอ้ยอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทักไปที่เพจของ Cosplay Plus ได้เลยจะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอด
ได้ครับวันนี้รายการเลี้ยงชีพลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมและติดตามวันนี้เรา4คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และต้องขอขอบคุณนะคะ ตึก Mr.FOX Live House Town in Town ที่มอบสถานที่ดีๆ ให้เราได้มีงานคอสเพลย์ดีๆ ได้มาร่วมสนุกกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ